เขาพูดว่าฝากแมวกูด้วยนะอย่าทิ้งแมวของกูนะอย่าทิ้งลูกของกูนะแบบเนี้ยแล้วจ๋าก็ด่าเขาไปนึกว่าเขาพูดเล่นแบบเนี้ย
ตะ ไปต่อชะตาหรือยังตะอายุ39นะ
เขาพูดว่าฝากแมวกูด้วยนะอย่าทิ้งแมวของกูนะอย่าทิ้งลูกของกูนะแบบเนี้ยแล้วจ๋าก็ด่าเขาไปนึกว่าเขาพูดเล่นแบบเนี้ยจ๋าก็ด่าไปว่ามึงคิดขาดด้วยอะไรมึงอะตะจ๋าก็ตวาดเขาไปค่ะ
เขาพูดว่าอย่าทิ้งแมวเขาในวันไหน
ประมาณ2 วันที่แล้วค่ะแล้วก็
อืม
2 วันที่แล้ว3 วันที่แล้วค่ะ
แล้วเมื่อวานเขามีอาการอะไรไหมก่อนที่เขาจะผูกคอตายหรือว่าตาเราเจอพี่ตาตอน
ตอนเช้าคือนอนด้วยกันยังอยู่เลยค่ะ
อืม
ยังอยู่ก่อนที่จ๋าจะไปทำงานเพราะว่าเมื่อวานจ๋าได้งานวันแรกไง
อืมเขามีอารมณ์เครียดไหม
แล้ว มันเครียดอยู่ค่ะที่ผ่านมาที่อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
เรารู้ไหมคะว่าพี่ตาเครียดเรื่องอะไรแบบตลอดที่ผ่านมา
เครียดเรื่องที่ทำงานนะคะที่คือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่นั่นนะคะ
อืม
ค่ะมีปัญหาเพื่อนร่วมงาน
เป็นมานานหรือยังคะ
ประมาณอาทิตย์กว่าได้ค่ะ
อืมเขาได้เคยมาระบายกับเราหรือว่าพูดอะไรกับเราให้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่อะเขาก็บอกว่าเครียดเรื่องเพื่อน ร่วมงานอะค่ะ
อืม
สอบถามได้ไหมคะเขาเครียดเรื่องเพื่อนร่วมงานนี้คืออะไรมีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไร
คือคนที่เป็นเสมียนนะคะคนที่เป็นเสมียนพนักงานอะคือเป็นเพื่อนของเขาสองผัวเมียแล้วก็เหมือน เขาทำงานแล้วโอทีอะเขาได้100คือทำงานตั้งแต่ถึง4 ทุ่มอะเขาเครียดเรื่องนั้นคือเหมือนเขาเป็นคนให้ใจกับเพื่อนอะให้ใจเพื่อนแล้วเพื่อนพอนี้แล้วเพื่อนไม่ให้ใจเขาอะ
อืม
มาโกงเงินเขาแบบเนี้ยคือเขาเครียดเขาเป็นคนคิดมากอะค่ะ
อืม แล้วภาวะซึมเศร้าที่พี่ตาเป็นเป็นไงบ้างคะเอ๊ะ
เขาปกติเขาเป็นคนร่าเริงมากนะแต่เขามาโพสต์เมื่อ3 มกราที่ผ่านมาว่าเป็นซึมเศร้า
อืม
แต่ตอนนั้นคือจ๋าไม่อยู่จ๋ากลับบ้านจ๋าไงเขาโพสต์พอจ๋ากลับมาเขาก็ปกติ
อืม
ค่ะ
อืมก็คือคำสั่งเสียสุดท้ายก็คืออย่าทิ้งแมวเราอย่าทิ้งแมวเขา
ใช่อย่าทิ้งแมว
แล้วเมื่อวานคำพูดสุดท้ายหรือการอยู่ร่วมกันครั้งสุดท้ายเขามีพูดอะไรบอกเราไหม
คำพูดสุดท้ายคือเขาจะไปส่งจ๋าที่ทำงานจ๋าว่าไม่ต้องไปอยู่บ้านนี่แหละเขาเป็นห่วงตากลัวมันขับรถอะเพราะว่ามันซึมซึมมาช่วงนี้ไม่กล้ามันขับรถอะค่ะ
อืมก็คือมีการซึมมาเรื่อยๆ
ใช่แต่เมื่อวานเหมือนมันอาการมันดีขึ้นอะมันจะไปส่งจ๋าแล้วจ๋าแม่ไป
แต่เราก็ อืม
แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานอะยังโทรหากันอยู่เลยว่าตากินข้าวยังมันว่ายังแล้วจ๋าบอกว่าให้ไปซื้อข้าวที่เซเว่นกิน
อืม
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันออกไปซื้อเองค่ะ
อืมแล้วพี่จ๋าทราบว่าพี่ตาผูกคอตายหรือว่ายังไงตอนกี่โมงคะ
ตอนบ่ายๆเย็นๆแล้วค่ะ
บ่ายๆเย็นๆแล้วก็คือพี่ตาอยู่บ้านคนเดียว
ใช่ค่ะ มันอยู่ห้องคนเดียวค่ะแต่คนอยู่หน้าบ้านกัน
อ๋อคนอยู่หน้าบ้าน
เหมือนเป็นห้องเช่าอะค่ะแล้วมันมีหลายห้องอะค่ะ
อื มก็คือไม่มีใครรู้เป็นใครไปเข้าไปพบคะพี่จ๋า
ค่ะ ย่าค่ะ
เป็นย่าของพี่จ๋าเป็นพบ
ค่ะ ย่าของตะค่ะ
ย่าของจ๋าไปพบอืมปกติพี่ตาห่วงอะไรมากที่สุดอะคะ
ค่ะ
ถ้าตอนอยู่
ตอนอยู่ห่วงแมวห่วงจ๋าเนี่ยค่ะห่วงมากที่สุด
อืม
บ้านปู่ครูบาอาจารย์ที่เขารักษาเรื่องกระดูกเรื่องอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็กลับมาก็ดีกินข้าวได้นอนได้2 วัน แล้วก็มานั่งคุยกับย่าเมื่อวานตอนเช้าสัก9 โมงผมก็กลับจากวิ่งรถมาก็ยังคุยตา ไปต่อชะตาหรือยังตาอายุ39นะ มันก้าวไม่พ้น เขาก็เลยบอกน้าเล็กผมใส่บาตรแล้วทุกวัน และเขาเปลี่ยนไปจากคนที่เคยออกกำลังกายมาไหว้พระ ทุกคืน
อืม
ครับ ก็เหมือนมีลางบอกเหตุทุกสิ่งทุกอย่างบอกทุกคนว่าจะไม่อยู่แล้วนะ
อันนี้คือทางบ้านก็เหมือนว่าได้รับสัญญาณมาตลอดอยู่แล้ว
ทุกคนคอยดูคอยคุยตอนกลางคืน จน แฟนเขาไปทำงานมันว่างอ่ะ
อืม
อืม
ก็เลย เนี่ยครับอย่างที่คิดกันเราก็ไม่คิดว่าเขาจะผูกคอตาย
แล้วก็มีช่วงที่ว่ามันผูกแล้วอ่ะมันผูกเลยจ่าอยู่บ้านวันนั้นอ่ะจ่าอยู่บ้านกับมันแล้วจ่าช่วยมันทัน ช่วยดึงมันทันค่ะ
อันนี้คือเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2-3 วันที่แล้วค่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้
อ๋อก็คือนานมาแล้ว
ก่อนค่ะ
อืม
เมื่อวานวันพฤหัสวันพุธก็จะผูกอีกรอบนึงแต่ช่วย
อืม
อ๋อมีการผูกมาแล้ว
กันทัน
อืม
หลายรอบแล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ แล้วจ่าช่วยทันไม่สะ นี่คือที่ตายนี่คือรอบที่สองค่ะ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
อย่างที่ตอนที่เขาหูแว่วอะค่ะเขาบอกไหมคะว่ามีคนมากระซิบว่าอะไร
ก็จะมีคนมาทำร้ายว่าย่าน่ะจะไล่ออกจากบ้านมั่งย่าบอกไม่ได้ไล่
ใช่คือเขาระแวงคนรอบตัวหมดเลยค่ะคือ
อืม
ว่าจะมาทำร้ายเขา
ระแวง เขาไม่ไว้ใจใครเลย
เคยพาเขาไปหาหมอไหมคะว่า
อืม
ก็ปกตินะ
ก็ปกติไปหาหมอก็ปกติ
ก็ปกติ ก็มีใบนัดจากโรงพยาบาลก็มีโรคตาอย่างเดียว ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แต่เขาไม่เคยไปหาหมอจิตเวช
ครับ
อืม
ค่ะ
แต่มันเปลี่ยนไปอะครับจากคนที่ร่าเริงมาก
ก็เงียบขรึม
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ